เอกรับเชิญซึ่งมาร่วมทำการแสดงพระเอกหนุ่มเทพบัญชา หอมหวนสอง ในบทบาทขององค์ราชบุตร สิงหราช ขอบคุณแฟนคลับ FC ด้านหน้าเวทีของศิลปิน ทุกๆคนนะครับทั้งใกล้ไกลที่มา นั่งชมด้านหน้าเวที
ผมเทพบัญชาได้ ถึงนี่ ผู้ชมดูหน้าเวที FC ทุกที่ก็มา ออกรำร้องถิ่นเมืองพุทธ อยุธยา เป็นงานสำคัญนานมา ให้ชาวประชา ชื่นบาน
ชมพระเอกตลอดกาลครับ พระเอกเทพชาหอมผลสองครับวันนี้ให้เกียรติกับพระเอก น้องเอธงชัย ร่วมการแสดงในคืนนี้ครับ
เราร่วมใจรัก วัฒนธรรม เพื่อเตือนลูกหลานคอยจำ ศิลป์ไทยโบราณ อยากจะเห็นเป็นแบบนี้ทุกปีชั่วกาล เป็นแรงให้รัฐบาลได้จัดงานต่อไป อดีตกาลผ่านไป นานเท่าไร ยิ่งแค้น เห็นพ่อถูกตัด ที่แขน มันเคืองแค้น แสนเข็น มันทำกับแม่ แย่หนัก มันจับ ควัก ลูกตา เราวิ่งเข้าไป ไขว่คว้า มันยังจะฆ่า จะเข็น มันกระทำย่ำยี ทั้งทุบ ตี เหยียบอก มันฟันหน้า จนเลือดตก เมื่อส่องกระจก ยังเห็น หน้า ต้องยับ จับ ยังเจ็บ ตรงรอยตะเข็บ แผล เป็น ไอ้ผาทมิฬ รอยแผลนี้ ยังติดตาเตือนใจกูอยู่ทุกวินาที มันมีแต่ความแค้นในใจอยู่ตลอดเวลา จะคลายทุกข์ได้ก็ต่อเมื่อได้รับรางวัลนี่แหละ มันจะหยุดแค้นชั่วขณะตอนที่ รับรางวัลจากแฟนคลับ ตอนนี้แฟนคลับผมกำลังเดินทางมานะครับเพราะว่า รถติดมากเลยครับออกมาไม่ได้ครับตั้งแต่ แผ่นดินถล่ม ผมก็นึกว่างานนี้ไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่าแต่ตัวผมก็เกือบเล่นไม่ได้ครับอาบน้ำอยู่นะครับนุ่งผ้าเช็ดตัวอยู่อยู่ดีเอียงซ้ายทีเอียงขวาทีเอียงซ้ายเอียงขวาก็เลยค่อยๆจับโต๊ะจับโต๊ะ จับโต๊ะแล้วก็ไปที่เตียงนอนครับไปนอนนึกว่าบ้านหมุน โอ้โชคดีไป
ครับ
ขอบคุณครับนี่เรื่องจริงนะผมไม่ได้ล้อเล่น แล้วถึงงานสำคัญเขาโอ้โหบ้านมาหมุนตอนนี้
ครับขอบคุณนะครับรางวัลด้านหน้าเวทีนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณอาจารย์จากพระราม
บางคนนะครับ
5ครับขอบคุณ คุณพามาจากพระราม 5ขอบคุณ อาจารย์พยงมาจากเรวดีทั้งนนท์เลยครับเดี๋ยวก็อีกชุดหนึ่งจะตามมาครับทันหรือเปล่าไม่รู้ถ้ามาไม่ทันรางวัลก็ได้แค่นี้ละอดแล้วล่ะ ขาดทุนยับย่อยเลย ยังไงขอให้มาทันนะครับเพราะว่า ขอบพระคุณมากครับ ทุกวันนี้ เฝ้านับวันเวลามีโอกาสพร้อมเมื่อไหร่ แต่ต้องยกทัพ ไปแก้แค้นไอ้ผาทมิฬให้ได้
ครับนี่คือพระเอกหนุ่มเทพบัญชานะครับในบทบาทของสิงหราช
ขอบคุณมากครับขอบคุณ เชิญครับ
ถวายพระพรเจ้าพี่สิงหราชเพคะ
พระคิดนะนิฐาของพี่
น้องหญิงชนทิชาขึ้นเฝ้าเจ้าพี่เพคะ
เป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้นะ เราเหลือก็อยู่เพียงสองพี่น้อง พี่ต้องรักเจ้าดูแลเจ้าให้เท่ากับชีวิตของพี่ ถ้าน้องมีปัญหาทุกข์ใจสิ่งใด
ตามพี่มาอัศวิน
บอกพี่นะ
นับว่าเป็นบุญของน้อง
พี่จะช่วยเจ้าทุกอย่าง
เพคะ
แม้แต่ชีวิตของพี่พี่ก็ให้เจ้าได้
เข้าไปก้มหน้าเขาไว้จนกว่าพระองค์ท่านจะอนุญาตให้เงยหน้า
ต้องก้มหน้าเหรอพี่
เป็นสิ่งสำคัญเลยถ้าพระองค์ท่านไม่อนุญาตห้ามเงยหน้าเด็ดขาด
ยังไงหน้านะโอ
ได้จ้ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจจ้ะ เร่งขึ้นเฝ้าเถิดราชบุตร
เราขุนพลของข้าทั้งหลาย ข้าบอกให้ประกาศติดหมาย หาชายชาติทหารผู้มีฝีมือเก่งกล้ามาให้ได้มากที่สุด เพื่อข้าจะรอวันล้างแค้น บัดนี้มีทหารใหม่มาบ้างหรือเปล่าวะ
ขอเดชะพระยาเป็นสำคัญ ด้วยยามนี้ก้าวหม่อมชั้นเอกวัตรไปสรรหาคนดีมีฝีมือตอนนี้ได้มา 22,222 คนพะยะค่ะ
โอ้โห
ขอบใจมากขุนพลเอกวัตรไหนล่ะทหารใหม่อะ
แต่คัดแล้วคัดอีกคัดเข้าคัดออกได้มือดีที่สุด2คนพะยะค่ะ เชิญรับเบี้ยยังชีพก่อนครับ แต่รับรองว่าสองคนนี้ฝีไม้ลายมือไม่เป็นสองรองใครพงท่าน
หม่อมฉันชนทิชาบอกแล้ว ว่าขุนพลเอกวัตร ขุนพลคู่พระทัยของเจ้าพี่ มีความเก่งมีความสามารถมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดเกินทหารคนอื่นนะเพคะ
วันนี้พระองค์ท่านสิงหราช ใส่ชุดสีขาวได้สวยงดงามมากเลยนะพระเจ้าค่ะ
ไอ้นี่เมื่อกี้เราบอกให้หยิบสีชมพูหรือว่าตาเราบอดสี นี่เราใส่สีชมพูนะ สีขาวนี่คณิฐาของเราจำผิดหรือเปล่า
อ๋อครับหม่อมฉันสีมันเหลือบกันพระเจ้าค่ะ
เอาเอธงชัยรับรางวัลไวนะเวลาจะหมดแล้ว
เชิญเชิญเชิญเข้าเรื่อง
ผมไม่รู้นะถึงเวลาเป๊ะต้องเลิกนะผมไม่ยอมให้ผมจะให้ชัยยา
เชิญ
ต่อเลยนะบอกกัน
เชิญเชิญเชิญเข้าเรื่องตามสบายเลยพี่เอมาแล้วนะครับพี่เอชยาก็
ท่านราชครูมาจากสำนักดาบ
เมตตา
ไหน
ก็นำศิษย์ฝีไม้ลายมือดี
นี่ราชครูเหรอ
พะยะค่ะ
ขอเดชะพระองค์ท่านเกล้ากระหม่อมได้นำราชโอรส มาฝากกับพระองค์ท่านด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ
ไหนล่ะราชโอรส
ขอเดชะพะยะค่ะกระหม่อมฉันสุริยนต์ถวายบังคมพะยะค่ะ
สุริยนต์ดีมากเอาไปเป็นอาหาร ถ้าเช่นนั้นแล้วก็ข้าจะให้พวกราชครูและ ราชโอรสบุคคลผู้นี้ทหารทุกคนคอยอยู่ในเมืองนี้อารักขาข้า ส่วนเดี๋ยวรอทหารใหม่ก่อน
จะเสร็จกี่โมงเนี่ย ขอบคุณเจ้าของรางวัลนะครับที่ ตามให้กำลังใจนะครับ
เอา
ครับผม
เป็นพี่เอธงชัยนะครับ
รับรางวัลแล้วก็ข่าววอเลยแล้วกัน
ขอบคุณครับนานๆจะได้มีโอกาสแบบนี้นะครับก็ขอขอบคุณแทนศิลปิน คณะเล็กๆด้วยนะครับทุกท่านที่ได้มาร่วมมีส่วนในงานนี้นะครับก็
ไปทีเดียวเลย
ดีใจกันทุกคณะทุกคนนะครับที่ยังมีเวทีอันทรงเกียรติได้ทำการแสดงนะครับขอกราบขอบคุณท่านผู้ใหญ่ทุกท่านแล้วก็ศิลปินรับเชิญทุกคนเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าของรางวัลนะครับสำหรับนี้ก็หมดเวลาทำการแสดงครับ
ครับผม
โอ้ย
ยัง
ยังนางเอกยังไม่กล่าวเลย
ได้ตังค์แล้วจะกลับอย่างเดียว
พอได้ตังค์แล้วเลิกเลยนะ
รอให้นางเอกออกก่อน
คนดีมีฝีมือสองคนอยู่ก้มหน้าอยู่เบื้องขวามือเก้าหม่อมฉันพี่ค่ะ
คนไหน ไหนเงยหน้าสิ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
มีนามว่าอะไร
เจ้าหน้าแหก
เฮ้ย
เฮ้ย
เจ้าพี่
ลืมบอกไปซะด้วย
ใจเย็นๆ
ตายหาแล้วมึง
ไม่พูด
ไม่ได้พูดเหรอ
บาดหัวใจข้าเหลือเกินคำนี้ แค่ไม่มีใครเอ่ยย้ำข้ามองที่กระจกข้าก็ปวดหัวใจ แต่เจ้ามาเอ่ยย้ำคำนี้ยิ่งทำให้ข้ายิ่งแค้น
อะไรเป็นที่มาพระเจ้าข้าฝ่าพระบาท ถ้าความแค้นขององค์ท่าน พอที่จะอธิบายให้เกล้าของฉันได้รับรู้หรือเกล้าของฉันมีส่วนหนึ่งที่จะแก้แค้นพระองค์ได้เกล้าของฉันทั้งหมดขอน้อมรับใช้พุทธเจ้าค่ะ
ไอ้กษัตริย์ผาธมิน มันทำร้ายบิดา ตัดแขน ควักตามารดาของข้า มันทุบตีเหยียบย่ำข้าอย่างหนัก แทบจะเอาชีวิตไม่รอด มันฝากรอยแผลเป็นนี้เอาไว้ เพื่อให้กูเตือนความจำให้กูกลับไปแก้แค้นมัน บัดนี้มีทหารพร้อมแล้วทุกคนพร้อมหรือยังที่จะแก้แค้นให้ข้า
กระหม่อมฉัน เอกวัตรพร้อมใช่ไหม
ถ้าฉะนั้นข้าขอยกให้เจ้าขุนพลทั้งสองคน
เก้าของฉัน
ยกกองทัพไปฆ่าไอ้ผาธมิน น้อง
รับพระ
ครั้ง
ทัพเลย
บัญชาไหมคะ
นี้ ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะเพคะ
ใครอะพี่ ไม่รู้จักเลย
พร้อมหรือไม่ เมื่อกี้ชื่อนะกูลืมแล้วเนี่ย
พร้อมไหม เขาถามพร้อมไหม
เก้าของฉัน
เอกวัตรอัศวินไหมคะ
เอกวัฒน์ทำให้สำเร็จนะ
อัศวิน พร้อมพุทธเจ้าค่ะ
กลับมาขออะไรข้าจะให้
รับพระบัญชาไหมคะ
เล่านักสู้เชี่ยวชาญ ในการศึก รวมผนึก พวกพ้องเอิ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 งเอยเป็นกองทัพ จงไล่ ลาฆ่ามัน ฟันให้ยับ เอย ให้มันดับ สิ้นใจ ในสงคราม
ขั้นว่า ได้เลิก ให้ลั่นโค้ง ประโคมขึ้น กึกกองเอ
ทำให้สำเร็จนะขุนพลคนใหม่ของข้า
ย ท้องสนามเอย
ทั้งทัพ
ปุโร หิต ฟันไม้
ไปด้วยกัน
คมน้ำ เอยเพื่อทำตามตำรา พิชัยยุทธเอย
ทั้งทัพนา ทัพรวง และทัพรัง โหสะพังตั้งโห เอิงเอิง เอย
อยู่งุบ
สั่ง
โยก
ทองทองกระบี่คุด เอย สั่งให้จุดปืนใหญ่ ให้สัญญาณเอ่ย
พอเพียงท่านพี่เป็นทัพหน้าให้ข้าพเจ้าอัศวินจะเป็นทัพหลัง
ตามพี่มา
คำสั่งประกาศสิทธิ์ครับ